สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันนะคะ ทุกคนวันนี้เอ็มเดินทางไปเที่ยวที่เมืองกาญนะคะ เป็น EP ที่ 4 นะคะ ทุกคน EP ที่ 4 เนาะ1 2 3 4 โอเค EP นี้เป็น EP ที่ 4 เนาะ กำลังเดินทางไปเที่ยวเขื่อน วชิราลงกรณ์นะคะ ทุกคนที่เมืองกาญจนบุรีนะคะ ทุกคน เอ็มไม่แน่ใจว่าอยู่ในเขตอำเภอทองผาภูมิหรือเปล่าเนาะจำไม่ได้ ตอนนี้เราเดินทางไปเที่ยวเขื่อนกันค่ะทุกคนเราก็ไปกันเรื่อยๆลัดเลาะไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ไปวันนี้มีน้องชายเป็นโชเฟอร์ ถ้าไม่งั้นเราก็จะได้ไม่ได้ถ่ายคลิปนะ ถ้าเราแบบว่าเรียกว่าอะไรนะ เราขับรถเองเนาะ พอเอารถไปจอดแล้วก็ขึ้นรถเขาเลยทุกคน <laughs> ทีนี้เราก็จะได้คลิปใช่ไหมจริงเปล่า ถ้าเราขับรถเองอะเราอะ ไม่ได้คลิปสวยๆมาฝากเพื่อนๆเนี่ย เดินทางไปที่เขื่อนกันนะคะ ทุกคนเดินทางเข้าสู่เขื่อนกันเลย ไปกันเรื่อยๆค่ะลัดเลาะกันไปเรื่อยๆภาพอาจจะเร็วบ้างอะไรบ้างนะคะ ทุกคนกระตุกบ้างเนาะเพราะว่าเอ็มไม่ได้ใช้ไม้เซลฟี่หรืออะไรนะคะ ทุกคนใช้มือจับเลยค่ะมือถือเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็เดินทางลัดเลาะดูบรรยากาศ ของเมืองกาญกันไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆบ้านเมืองเขาก็ สะอาดสะอ้านเนาะเมืองเขากว้างเนาะไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> อันนี้ผ่านวงเวียนไปแล้วค่ะทุกคนไม่เหมือนบ้านเรานะอำเภอเล็กๆเมืองเล็กๆเนาะ เขานี่กว้างขวางมากแล้วก็อุดมสมบูรณ์เนาะ ส่วนมากของเมืองกาญเขาจะปลูกนะที่เอ็มเห็นข้างทางนะคะเพื่อนๆก็คือปลูกมันสำปะหลังเนาะ มันสำปะหลังข้าวโพด แล้วอะไรอีกนะมันสำปะหลังข้าวโพดอะไรอีก อ๋อเห็นเขาปลูกผักคะน้าด้วยนะเพื่อนๆเขาปลูกผักคะน้า ปลูกอ้อยใช่เยอะมากเลยอ้อยกับมันสำปะหลังนี่เยอะมากค่ะเพื่อนๆสองข้างทางเนาะเยอะมาก เยอะจริงๆเห็นแล้วว่าเยอะจริงๆเราก็ไปกันเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆไปกันเรื่อยๆให้น้องชายขับรถเราก็จะได้คลิปหน่อย ส่วนลูกสาวไม่ต้องฝังพึ่งนะคะพึ่งใดไม่ได้เลยค่ะ <laughs> นางหลับตลอดทาง <laughs> นางหลับตลอดทางอ่ะตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าไปที่ในเขื่อนนะคะเขื่อนเขากว้างขวางและใหญ่มากทุกคนขอบอกเลยว่าใหญ่กว่าระนองบ้านเอ็มเยอะเลย เล่นเอาเอ็มนี่แบบเสียวมากเพื่อนๆขอบอกเลยว่าเอ็มกลัวเลย กลัวจริงๆทุกคนกลัวจริงๆ กลัวมากๆปล่อยเห็นเขื่อนโอ้โหสูงมาก บ้านเราไม่ได้ครึ่งเลยเหรอ <laughs> เราก็ขับกันเข้าไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆไปเรื่อยๆเนาะ ที่จริงแล้วเอ็มก็อยากใช้เสียงธรรมชาตินะทุกคนเนาะแต่พอดีว่ามีโทรศัพท์เข้าอะไรเข้าบ้างก็ อย่าดีกว่า เสียงโป้งเสียงพูดเข้ามาแทรกแล้วก็อย่าเลยเดี๋ยวทุกคนเอ้ยฟังอะไรอีกเอ็มก็พากไปด้วยแล้วก็มีเสียงพูดอีกลบเสียงดีกว่าทุกคน เป็นอะไรที่ดีกว่ามากๆเลยนะเพื่อนๆทุกคนเนาะ เราก็ลัดเลาะโอ้โหดีมากและสวยด้วยนะทุกคนเขื่อนสวยมากๆสวยเขื่อนเขาใหญ่มากและกว้างเนาะทุกคนเนาะ ขอบอกเลยนะทุกคนว่าเอ็มตอนที่ขึ้นไปเอ็มยังไม่เท่าไหร่นะเอ็มรู้ว่าสูง แต่พอไปอยู่ที่สูงนี่สิ ไอเราคนไม่ค่อยชอบความสูงเนาะมันก็เลยทำให้เรากลัวเลย ซึ่งชวนน้องชายบอกกลับเฮ้อะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนไปเรื่อยๆนะคะทุกคนใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้โหใหญ่โตมโหฬาร เขาก็ผลิตไฟฟ้าด้วยอะเนาะทำไงได้มันต้องใหญ่ใช่ไหมทุกคนบรรยากาศดีค่ะเมืองกาญเนาะ คำฝันอะไรเนาะเอ็มก็จำไม่ได้แล้วตอนแรกก็จำได้อยู่ดีแหละทุกคนที่นั่งคุยกันในรถนะท่องกันอยู่ในรถคำฝันเมืองกาญ นี่เลย นี่เรายังไม่ได้ถึงที่บ้านสวนน้องน้องแฟนเอ้ยน้องแฟนวะ แฟนของน้องชายเลยนะทุกคนยังไม่ถึงบ้านสวนก็เลยถึงแต่บ้านในตัวเมือง <laughs> ยังเที่ยวกันมาตลอดทางเลยทุกคน ออกมานอกพื้นที่เราก็ต้องเก็บคลิปให้ได้มากที่สุดเนาะเพื่อนๆเนาะ ส่วนด้านฝาทุกคนเป็นโรงผลิตไฟฟ้าเนาะนี่เราถึงเขื่อนแล้วทุกคนดูสิสูงมากนะจริงๆแล้วสูงกว่านี้ทุกคน โอ้ตอนขึ้นไปอย่าไม่ได้กลัวนะทุกคน <laughs> แต่ขึ้นไปอยู่บนเขื่อนนะขอบอกเลยว่ากลัวมาก กลัวจริงๆทุกคนโอ้เป็นคนที่กลัวที่สูงนะขนาดสกายวอล์กเอ็มยังไม่เอาเลย ดูสิทุกคน มันอะไรจะลังการเนาะทุกคนเนาะนี่เราเห็นแค่เขื่อนแค่นี้นะ ไปอยู่ข้างบนได้ก็ประมาณ10 นาทีได้แหละค่ะทุกคนก็เลยชวนน้องชายว่ากลับเฮ้ยไม่เอาแล้ว พอละ สัมผัสอะไรนานๆไม่ต้องสัมผัสอะไรนานๆหรอก <laughs> เนาะทุกคนนะไปค่ะ ในเมื่อเรามีคนละขับเราก็ต้องแบบ ถ่ายคลิปสักหน่อยเอาไหมเพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เนี่ย หินลูกนี้เขาลูกนี้สวยนะทุกคน แต่ตอนที่ว่าทางเลี้ยวอ่ะเอ็มอ่ะไม่กล้าถ่ายทุกคนเอ็มเสียวเอ็มเลยต้องปิดกล้อง สวยนะจะบอกให้หินลูกนี้สวยจริงๆ เขาทำได้โอ้โหวางแผนได้ดีมากเลยสวยทุกคนสวยจริงๆ ขึ้นมาถึงบนสันเขื่อนแล้วทุกคน แม้กระทั่งที่จะพิงอย่างนี้เอ็มไม่กล้าเลยเพื่อนๆดูดิเอ็มก็ถ่ายแต่ไกลนะทุกคนให้ทุกคนได้ดูเขื่อน ขำตัวเองเหมือนกันนะเพื่อนๆขอบอกเลย แต่สวยนะทุกคนสวยนะพอเราขึ้นไปแล้วเนาะโอ้โห อลังการทุกคนขอบอกอลังการจริงๆสวยมาก สวยจริงๆบรรยากาศดีค่ะทุกคนเย็นมาก ดูดิทุกคนว่าสูงไม่สูงอ่ะทุกคนดูบรรยากาศสองข้าง แต่ก็เอาละนะ ขึ้นมาแล้วถึงไม่ได้อยู่นานก็ไม่เป็นไรทุกคนแค่นี้ก็ถือว่าเอ็มภูมิใจแล้วเนาะ เอ็มเป็นคนที่ไม่ชอบไปอยู่ตรงไหนนานๆทุกคนพอแล้วเรามารู้เรามาเห็นโอเคเราก็เดินทางไปอื่นต่อมันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลา เป็นคนที่ไม่ค่อยมีรูปถ่ายนะทุกคน เพราะว่า เอ็มไม่ค่อยกล้าไปยืนทุกคนไม่ค่อยกล้ายืนเนาะ กล้ายืนถ่ายรูปเอ็มกลัว ยอมรับว่ากลัวจริง นี่เราก็มาดูมุมดอกไม้ตรงนี้สวยๆงามๆนะคะทุกคนเช็คอินสักหน่อย แต่ไม่ได้ว่าเช็คอินด้วยการถ่ายรูปของเราเองทุกคนเอ็มไม่มีรูปถ่าย <laughs> ไม่ค่อยมีรูปถ่ายแล้วค่ะตั้งแต่เอ็มมาทำนี้เนาะส่วนมากจะเป็นคลิปที่เก็บลงช่องพี่ยูอย่างเดียวเลยทุกคน สวยงามมากขอบอกเลยนี่หินลูกนี้สวยมาก หินลูกนี้สวยมากทุกคน สวยจริงๆอลังการ คือมันเป็นจุดขายได้มากตรงนี้นะมันเด่นน่ะทุกคนมันเด่นน่ะ มันเป็นอะไรที่เด่นมากกับหินลูกนี้เขาลูกนี้เนาะเขาหินเนาะสวยอ่ะ ถามว่าชอบไหมชอบนะทุกคนแต่เอ็มเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่อะไรที่นานๆทุกคนเพราะเอ็ม คนกลัวความสูงนะทุกคน <laughs> โอ้ยได้แค่นี้ก็ยิ้มแล้วทุกคน ถือว่าสำหรับเอ็มนี่ประสบความสำเร็จแล้วนะสำหรับคนอื่นไม่รู้ <laughs> ครั้งหนึ่งเราก็มาแล้วนะ จริงไหมทุกคนเนาะ ฉันมาพิชิตแล้วนะอะไรประมาณนี้ ขอโม้กันหน่อยโม้ของซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวคุยเยอะนะจำอะไรไม่ได้เพราะไปนิดเดียว <laughs> เป็นไงคะทุกคนบรรยากาศดีเนาะ ก็ช่วงปีใหม่ก็มาเที่ยวกันนะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีอากาศดี มาสัมผัสอากาศหนาวกันเนาะที่ทองผาภูมิ ที่เที่ยวเยอะนะพูดถึงเมืองกาญ อะไรก็ไม่แพงนะทุกคนมาถึงเอ็มก็เดินตลาดตอนเช้าอะไรตอนเช้านะทุกคน ตอนนี้เราก็ขับรถลงแล้วแหละ เพราะว่า น้องสาวรออยู่ข้างล่างน้องสาวก็บอกเขาขี้เกียจขึ้นแล้ว เราก็เลยได้ทีชวนน้องชายบอกก็กลับเฮ้อะไม่เป็นไรหรอกพี่พอแล้ว พี่มาถึงเนี่ยพี่รู้แล้ว <laughs> เราก็เดินทางไปดูดอกทานตะวันกันต่อค่ะทุกคนไปนั่งทานกาแฟกันที่ สกายวอล์กแบบเล็กๆของเขื่อนวชิราลงกรณ์เนาะขนาดสกายวอล์กเล็กๆเอ็มยังไม่กล้าเดินเลยทุกคน มันเป็นไม้แล้วก็เป็นกระจกยื่นไปก็ไม่ได้ว่าสูงนะก็เราก็ยังไม่กล้าอีกอะทุกคนเป็นอะไรที่แบบ กลัวเนาะเอ็มนี่ยอมรับเลย ไม่รู้จะ ทำยังไงกับตัวเองเรื่องกับความสูง เดินไปขับรถไปลัดเลาะไปดูทานตะวันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมี EP ที่อันนี้4 EP ที่5เป็นดอกทานตะวันนะคะทุกคนน่าจะเป็น10 EP แล้วค่ะรอบนี้เมืองกาญ <laughs> น่าจะเป็น10 EP นะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เราดูธรรมชาติกันไปเรื่อยๆเนาะชมกันไปเรื่อยๆบรรยากาศดี สองข้างทาง เราไปนั่งทานกาแฟชมดอกทุ่งทานตะวันกันต่อค่ะเพื่อนๆ สวยจริงยอมรับ เที่ยวให้สนุกเราก็สนุกนะทุกคนเนาะแต่ก็อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ที่สำคัญ ขับรถอย่าประมาทนะคะทุกคนขับรถอย่าประมาท เราหลีกเลี่ยงโดยการที่เราไม่ดื่มได้ดีที่สุดค่ะทุกคนนะ หลีกเลี่ยงได้ดีที่สุดเนาะ ถ้าคนไหนที่ดื่มก็ให้คนที่เขาไม่ดื่มขับซะเนาะมันก็จะได้โอเคลดความเสี่ยงลงมานิดนึงไม่มาก ไม่มายแต่ก็ช่วยได้เยอะทุกคนเนาะ ส่วนพวกเรานี่เราเที่ยวกลางวันนะคะทุกคนกลางคืนเราก็เข้า ที่พักกันหมดแล้วค่ะทุกคนนอนกันหมดแล้วตอนเช้าต่อสู้กันใหม่ประมาณนี้ เป็นไงคะทุกคนบรรยากาศดีเนาะ อากาศดีมาก นี่เราก็ถ่ายกันไปเรื่อยๆ สวยมากทุกคนขอบอกเลย เราก็เลี้ยวกันมาแล้วทุกคนเพื่อจะมาทานกาแฟที่สกายวอล์กในเขื่อนวชิราลงกรณ์นี่แหละค่ะทุกคน กว้างขวางเขื่อนก็กว้างขวาง แล้วก็มาชมดอกทุ่งทานตะวันเนาะ เป็นไงเป็นไงทุกคน บรรยากาศดีสุดๆนี่เขาแหลมสกายวอล์กเขื่อนวชิราลงกรณ์ทุกคน ตอนนี้เราชมดอกทุ่งทานตะวันไปแบบนี้ก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมี EP ที่5นะคะทุกคน EP ที่5นี่โอ้โห ถ่ายแบบใกล้ๆกันไปเลยทุกคนไม่ต้องซูมค่ะลงไปถ่ายแบบใกล้ๆเลย ให้ชมดอกไม้โดยเฉพาะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ตอนนี้เอ็มถ่ายอยู่บนสกายวอล์กก่อนนะคะทุกคน EP นี้เนาะถ่ายอยู่บนสกายวอล์กก่อน แต่ก็ไม่ได้เดินไปถึงที่ว่าเป็นกระจกนะคะทุกคนไม่กล้า เพราะที่จริงแล้วไม่ใช่ได้สูงนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนดูนะว่าไม่ได้สูงเลยไม่ได้น่ากลัวแต่ใจเราไม่ให้เอง เราคิดไปต่างๆนานาไงเพื่อนๆ <laughs> โอเคนะคะทุกคน EP นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ คลิปนี้ bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า เด็กๆมาเล่นสไลเดอร์ค่ะทุกคนน่าเล่นนะนึกถึงสมัยเด็กๆ <laughs> บรรยากาศดีค่ะทุกคน bye bye นะคะแล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคน bye bye